ยิ่งเรามีอำนาจมาก มีเงินมาก หรืออยากได้เงินมาก อยากได้อำนาจมากนะครับ สติมันต้องอยู่สูงกว่า พูดง่ายๆคือเรามีอะไรมากเท่าไหร่ครับ สติปัญญาในทางธรรมเราจิตใจเราต้องอยู่สูงกว่าสิ่งที่เรามี ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยตัวเราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมัน คือเราใช้มันนิดหน่อย แล้วมันก็ใช้เรา เงินทองชื่อเสียงวัตถุพวกนี้ครับมันเป็นของที่มาช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นก็ได้ ถ้าเรามีสติปัญญาในการใช้นะครับ ในขณะเดียวกันสิ่งเหล่านี้เราไปรับใช้เขาก็ได้ คือหมายความว่าถ้าเงินรับใช้เรานี่ชีวิตเราดี แต่ถ้าชีวิตเรารับใช้เงินนี่บางทีเราคิดว่าชีวิตเราดี แต่บางทีชีวิตเรามันเหนื่อยกว่าเดิม เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับมันต้องเอามาใช้โดยมีสติกำกับ ยิ่งเรามีอำนาจมาก หรืออยากได้เงินมาก อยากได้อำนาจมากนะครับ สติมันต้องอยู่สูงกว่า ถ้าเราเป็นคนที่มีรถยนต์ที่ขับได้ความเร็วสูง เราต้องมีสมรรถนะในการขับรถที่เก่ง ถ้าเราเป็นคนที่มีอาวุธที่มีอานุภาพร้ายแรง ตัวเราต้องมีสติให้มาก พูดง่ายๆคือเรามีอะไรมากเท่าไหร่ครับ สติปัญญาในทางธรรมเราจิตใจเราต้องอยู่สูงกว่าสิ่งที่เรามี ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยตัวเราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมัน คือเราใช้มันนิดหน่อย แล้วมันก็ใช้เราทำให้เรามีความทุกข์ คือเราเอาชีวิตเข้าไปรับใช้ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้รับใช้ชีวิตเรา แต่จริงๆเทคโนโลยีอำนาจเงินตราพวกนี้มันควรจะมาเป็นของที่ทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้น ไม่ได้เป็นของที่มันทำให้ชีวิตลำบากขึ้น เราต้องเห็นจุดเริ่มต้นนะครับ กระแสความรู้สึกของมันว่าเราใช้สิ่งนี้เพื่ออะไร เช่นสมมุติแล้วเราเป็นคุณครู คุณครูมีหน้าที่สอน แต่เราต้องเห็นจิตเริ่มต้นของเราว่าเราต้องการจะพูดเนี่ย เราต้องการจะสอนเขาจริงๆไหม หรือเราต้องการที่จะโอ้อวดศักดา หรือว่าเราต้องการที่จะว่าเขา เพราะบางทีมันอยู่ใกล้กันนะครับ สมมติว่าคุณมีอำนาจคุณเป็นผู้นำ คุณเรียกสิ่งนี้ว่าการชี้แนะ แต่บางทีคุณอาจกำลังด่าเขาอยู่ก็ได้ อย่างที่ผมบอกว่าจิตที่เริ่มต้นนะครับกระแสความรู้สึกที่มันเริ่มต้นตั้งแต่ต้น เราต้องเห็นมัน ถ้าเราเห็นมันเนี่ยครับ เราเห็นความรู้สึก เราจะควบคุมความคิดได้ ถ้าเราควบคุมความคิดได้ เราควบคุมการกระทำได้ แต่ถ้าเราดูแค่ข้างนอก ดูแค่ว่าเราทำอะไรเนี่ย บางทีเราไปเข้าใจว่าเรารู้สึกดีกับเขา ทั้งจริงเราอาจจะกำลังด่าเขา แต่เราแปลสิ่งนั้นว่าการสอน แล้วเราก็ไม่เห็นจุดตั้งต้นว่าจริงๆแล้วเราประสงค์ร้ายกับเขา เราโมโหเขา เราเลยจะว่าเขาอย่างนี้ครับ คือสุดท้ายแล้วมนุษย์ก็ต้องกลับมารู้จักตัวเอง อย่างที่ผมบอกทุกๆเรื่องมันจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องภายในทั้งหมด เพราะภายในมันเป็นจุดเริ่มต้น เป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะทำทุกอย่าง จริงๆแล้วชีวิตของเราอะครับ มันก็คือมวลรวมของเราระหว่างสิ่งที่เราทำกับสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่เรารู้สึก ซึ่งไอ้สามฐานเนี่ยสิ่งที่มันมีเป็นเจ้านายใหญ่ก็คือภาคของความรู้สึก แต่มันเป็นภาคที่คนอื่นวิพากษ์วิจารณ์เราไม่ได้ ถูกไหม เขาวิพากษ์วิจารณ์ความคิดเราได้ คำพูดได้ ความคิดเนี่ย วิพากษ์วิจารณ์ความคิดได้ เพราะว่าเรา แปลความคิดเราผ่านคำพูดถูกไหมแต่ความรู้สึกเราไม่มีใครมาเตือนเราไม่มีใครมาเตือนเราว่าคุณเหงาไปแล้วนะตอนนี้คุณมีจิตที่ต้องการเอาชนะนะไม่มีเราต้องเตือนตัวเองและมันเข้ามาเร็วมากเพราะฉะนั้นใครที่คุมต้นทางได้ครับถ้าคุมความรู้สึกตัวเองได้ถ้าเห็นความรู้สึกตัวเองตั้งแต่ต้นนั่นคือการดูแลชีวิตทั้งหมดถ้าคุณดูแลสิ่งนี้สิ่งเดียวสิ่งนี้มันจะดูแล ทั้งหมดของคุณ มนุษย์ต้องมีช่วงเวลาที่รู้สึกว่างานเสร็จแล้วนึกออกไหมครับทำไมเราคิดถึงภาพฝันตนเองในวัยชราไปปลูกบ้านริมทะเลไปปลูกบ้านที่ต่างจังหวัดไปอยู่ที่สวนผักไปอยู่ที่ริมธารริมป่าไม้เพราะนั่นน่ะคือความรู้สึกว่างานเสร็จแต่มนุษย์ไม่จำเป็นต้องรอถึงตรงนั้นและผมเชื่อว่าตรงนั้นน่ะมันไม่มีจริงนะจริงๆแล้วจินตนาการอันนั้นมันเป็นแค่จินตนาการของเราแต่ถ้าเราใส่ตัวเองทุกวันเราต้องรู้สึกว่างานเสร็จแล้วทุกวันเราได้บรรลุสู่เป้าหมายสูงสุดของชีวิตทุกวันวันละครึ่งชั่วโมงอยู่กับตนเองหลับตานั่งเฉยๆปิดโทรศัพท์ ปิดเครื่องมือสื่อสารไม่เปิดแม้แต่เพลงแล้วก็นั่งหลับตาแล้วก็พยายามมองความรู้สึกข้างในเหมือนกับตัวเราไม่ใช่ตัวเรามองว่าตอนนี้ฉันรู้สึกอะไรฉันโกรธฉันเกลียดฉันเหงาฉันมีความปิติยินดีอะไรฉันอยากได้อะไรทำไมฉันอยากได้อิสระมันอยู่ตรงไหนตรงไหนคือพันธนาการแรกๆคุณจะไม่เข้าใจว่าทำแบบนี้ทำไมคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้อะไรแต่พอคุณทำไปเรื่อยๆครับเสียงแรกที่มันจะดังก็คือเสียงของปัญหาเสียงของความต้องการเสียงของความอยากถ้าคุณผ่านเสียงพวกนั้นมาได้มันเริ่มมีความสงบถ้าผ่านตรงนั้นมาได้คุณเริ่มเห็นข้างในคุณเริ่มเห็นตัวตนแท้ๆว่าเรามีความสุขโดยตัวของเราเองได้ไม่ต้องผลิตจากข้างนอกแต่ผลิตจากข้างในเลยไอ้ตรงนั้นนะถ้าคุณอยู่กับความรู้สึกแบบนั้นบ่อยๆครับมันเป็นความรู้สึกที่อิ่มแล้วธรรมชาติของคนที่อิ่มมันก็จะเริ่มแบ่งปันเริ่มแบ่งเริ่มแจกจ่ายมันก็เป็นเหตุให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นการงานดีขึ้นแต่ทุกอย่างก็คือต้องกลับมาที่ตัวเราเป็นพื้นฐานทำไมเราไม่เกลาตัวเองก่อนที่จะไปเกลาคนอื่น